นะครับ ขอบคุณกับความศรัทธา มาอีกเช่นเคยครับ ครับอะไรมาอีกหนึ่งกล่องนะครับ มาจากไหนมาจากไหน ไม่ทราบนะครับไม่มีต้นสังกัด ไม่มี ปลายต้นทางมีแต่ปลายทางนะครับถึงป.เจริญยนต์ของเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ขออะไรมาขีดหน่อยขอทีมงานเอามีดมาขีดหน่อยมา มันที่ว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวเรา กรีดกล้าๆกลัวๆก่อนนะ เราก็ไม่รู้นะครับไม่มีใครแจ้งมานะครับ อาจจะให้ หรือว่าเป็นของฝากของกินหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ ไม่แจ้งมาหาเรานะครับส่วนมาก ไอ้ FC ของเราก็อาจจะลึกลับสักนิดนึงนะครับ ลึกลับสลับซับซ้อนสักนิดนึงส่งมาหาเราแต่ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยนะครับ ถ้าเป็นของกินก็ขอบคุณไปอย่างสูงนะครับ ช่วงนี้เรายิ่งหิวหิวโหยอยู่ นะครับ แต่ฝนก็ตกทุกวันนะครับฝนก็ตกทุกวันนะครับ ช่วงนี้ กบเขียดก็ไม่ค่อยมีครับ คนก็เริ่ม จะหากินกันหมดแล้วครับ กบเขียดก็จะหายาก เราก็เปิดออกมาเลยนะครับ เอาไม่ใช่กบนะครับเป็นฟองน้ำนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ มาดูนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดเห็นไหม เป็นหัวฉีดฟอร์ดนะครับ มีมากี่ตัว4ตัวนะครับมีมา4ตัวฟอร์ด 2.2 นะครับนี่นะครับ นี่ฟอร์ด 2.2 นะครับยังเดิมๆอยู่เลยนะครับยัง ตำหนิ สีเดิมนะครับยังไม่มีการถอดยังไม่มีการคายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรามีมา4ตัว4หัวนะครับโอ้นี่ แพ็คมาแบบนี้เลยนะครับแพ็คมาหัวแบบนี้เลย นะครับบางตัวก็แพ็คนะแบบนี้นะครับโอ้ กรณีการแพ็คนะครับต้องเอากระดาษหุ้มดีๆนะครับ หัวจะไม่หายนะครับ หัวจะไม่ขาดตัวจะไม่หายหัวจะไม่ขาดนะครับนี่ห่อแบบนี้เลยแต่ปลายไม่ห่อนะครับ นี่นะครับเห็นไหม นี่ห่อแบบนี้แต่ตรงในส่วนปลายนี่ไม่ห่อตรงในส่วน หัวนี่ก็ไม่หุ้มโอ้นี่อันตรายนะครับอันตรายนะครับ อันตรายนะครับ เราก็อยากจะบอก FC นะครับ ห่อดีๆนะครับห่อดีๆเพราะว่าถ้าเกิดมันเสียหายเนี่ยนะเสียหายเนี่ย มันก็จะไม่คุ้มนะครับกับการที่ส่งมานะครับ กับการที่ส่งมานะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะ ค้นหานะครับว่าจะส่งมาจากไหนครับอาการเป็นอย่างไรนะครับ การเคกหรือว่าอาการอย่างไรนะครับแต่ดูๆแล้วนะก็ในส่วนของ ชุดนมหนูนะครับก็จะรู้สึกว่าจะเอวบางล่างน้อยนะครับโคนคอดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตรวจเช็ค ว่า เสียในจุดใด ขอบพระคุณจริงๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ อันนี้คือค่าที่ต้องการแม็ก198โอห์ม นี่โอห์มลดลงมาอยู่ที่ประมาณ9เลข2หลักอยู่ที่ประมาณ90เลข2หลักอยู่ที่ประมาณ90ในวงการเขาบอกเสีย แต่ในวงการเราถือว่ายังรับได้ ยังรับได้ มันขึ้นอยู่กับการปรับ มันขึ้นอยู่กับการปรับแต่ละคน นี่ หัวฉีดฟอร์ด 2.2 นี้ส่งมานะครับ FC ส่งมาหมาดๆใหม่ๆหมาดๆในวงการถือว่าเสียแล้วนี่เสียโอเคเดี๋ยวเราไปดูหัวต่อไป หัวที่2ตอนนี้เราเปิดเครื่องยัง
ยัง
เอาเปิดเครื่องสิ หัวที่2ดูต่อไป เอาเปิดวนขึ้นไปสิ เปิดวนขึ้นไป นี่วนวิ่งลงมาแล้วเนี่ย
ลงมาเยอะเลย
วนวิ่งลงมาแล้ว โอห์มวิ่งลงมาแล้วในขณะกระแสไฟที่ป้อนเข้าไปเหลืออยู่57เหลืออยู่57ในวงการก็ถือว่าบอกว่าเสีย ต้องเปลี่ยนคอยใหม่ ถึงจะสมบูรณ์ต้องเปลี่ยนคอยใหม่ถึงจะสมบูรณ์ แต่ถามว่า มันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับเครื่องมันก็ติดอยู่ แต่ในทางนั้นทั้งนี้เราต้องวิเคราะห์ที่ตัวรถว่าหัวฉีดชุดนี้เนี่ยที่ส่งมาแก้ไขเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจากอะไรมันเคกหรือว่ามันสั่น นะครับส่วนมาก ถ้าเกิดค่าโอห์มมัน คงที่ในขณะที่หัวฉีดเย็นเนี่ยมันส่วนมากมันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก นะ ตอนนี้หัวที่สาม หัวที่สาม
เต็มที่191เปิดกระแสไฟเข้าไปแล้ว
เปิดกระแสไฟเข้าไปแล้ว
กระแสไฟตอนนี้ที่105
ค่าโอห์ม ค่าโอห์ม ค่าโอห์มโหลดลงมาอยู่ที่เหลือประมาณ104เลข3หลัก
110
ก็ถือว่า อยู่ในเลนอ้าวพอ stop หัวที่3มาดูหัวที่4กันต่อไป มาดูหัวที่4กันต่อไป ตัวที่4โอห์มโหลดลงมานะครับ เหลืออยู่ประมาณ82นะตอนนี้80นะครับ78นะครับ แต่ที่ผ่านๆมานะครับแต่ที่ผ่านๆมาที่เราเคยทำถึงแม้ว่าโอห์มมันลดนะครับในขณะที่ปล่อยกระแสไฟป้อนเข้าไปนะครับ แต่เรานำมาซ่อมมันก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับขอแต่ว่าในขณะที่เครื่องเย็นเนี่ย เราวัดค่าโอห์มนะครับกับ ค่าไมโคร มันไม่แตกต่างกัน กับที่เราวิเคราะห์มามันก็ใช้ได้นะครับ แต่นี่วัดจากค่าเครื่องเมกาเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ในวงการเขาบอกเสีย โอเค67เปลี่ยน นี่ในวงการเขาบอกว่าเสียเนี่ยจะต้องเปลี่ยน1คอยจะต้องเปลี่ยน1 2 3เปลี่ยน3ตัวถ้าเปลี่ยนคอย3ตัวนี่เปลี่ยนชุดนมหนูนะครับเปลี่ยนชุดนมหนูเปลี่ยนชุดวาล์วเนี่ย ค่าซ่อมนี่ไม่ใช่น้อยนะครับฟอร์ด 2.2 นี่อื้อซ่าเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ตามอาการอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับหัวฉีดฟอร์ด 2.2 นะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่กิ๊กๆเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ สะอาดแน่นอนนะครับ รับประกันฟันธงนะครับ เดี๋ยวเราใช้สูตรคัมภีร์ลี้ลับนะครับ ทำการจัดสรรนะครับในระบบนะครับ จวดจาดแน่นอนนะครับไม่ต้องมีพิธีรีตอง เมกาไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ต้องครับ กับ FC ที่ส่งมานะครับขอบพระคุณนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ศรัทธานะครับเดี๋ยวจะรีบประกอบพร้อมกับ นำส่งกลับจับเข้าล่างกันต่อไป สวัสดีครับ เอานะครับหัวฉีดรถฟอร์ดก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าเครื่อง ทดสอบเครื่องจำลองนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เป็นหัวฉีดเก่ากับเครื่องยนต์นะครับ กับเครื่องยนต์จำลองครับเดี๋ยวเราก็จะทำ เข้าเครื่องสตาร์ทดูนะครับ ยังไม่พอนะครับยังไม่พอหลังจากนั้นเราก็จะนำ ไปใส่ในรถจริงอีกครั้งหนึ่งครับรถจริงอยู่ฝั่งโน้นนะครับ นี่ นมหนูปลายหัวฉีดเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับรวมทั้งชุดวาล์วอะไรต่างๆนะครับ เอาใส่เลยทีมงานใส่เลยครับ กับหัวฉีดฟอร์ด 2.2 นะครับ นี่ครับนมปลายนมหนูปลายหัวฉีดเราเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ นำใส่เข้าเครื่องเลย เอาเป็นไงใส่เสร็จหมดครบหรือยัง
ครับเสร็จครบแล้วครับ
ใส่เสร็จแล้วเอานี่นะครับเห็นตัวเลขไหมนะครับ เราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ตัวเลข1นะครับ2 3 4นะครับ
ร้อยครับ
หัวฉีดฟอร์ด 2.2 นะครับ FC ส่งมานะครับนี่นะครับ FC ส่งมานะครับเรานำเข้าเครื่อง ทดสอบเครื่องทดลองนะครับ เครื่องทดสอบเครื่องทดลองนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำใส่รถจริงอีกครั้งหนึ่งเราจะมาสตาร์ทกันดูนะครับว่าสตาร์ทติดง่ายหรือเปล่านะครับ นะ เอาติดเลยนะครับ ติดเลยนะครับ ติดง่ายดายมากนะครับ ติดง่ายดายมากนะครับ เสียงเครื่องนิ่มนวลนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ โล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 ทดสอบทดสอบ โลมันหักนะ ค่อยๆขึ้นไประวังมันหัก เป็นขั้นตอนนะครับเป็นขั้นตอนการ ถอดนะครับการถอด ในส่วนของตัวหัวฉีดนะครับหัวฉีดนะครับหัวฉีด ตัว ฟอร์ด 2.2 นะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับเพื่อทำการทดสอบกับตัวรถจริงครับตัวนี้ที่ FC ส่งมาซ่อม ก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เราทำการทดสอบจากเครื่องยนต์จำลองไปแล้วนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์จุกจริงนี่แหละแต่ไม่ได้อยู่ในตัวรถจริงนะครับตอนนี้เราก็จะทำการทดสอบกับตัวรถจริงนะครับซึ่งเรามีรถทดสอบนะครับเป็นรถที่สำนักของเราเองนะครับที่ร้านเราเองนะครับ เราจะทำการทดสอบเพื่อให้ FC มั่นใจเพื่อให้ FC ทุกท่านที่ส่งอุปกรณ์หัวฉีดมาที่เราเนี่ย จะได้มั่นใจฟันธงการันตีว่า เมื่อใส่ในรถแล้วเนี่ย เครื่องยนต์เดินเงียบนะครับ เครื่องยนต์เดินเงียบอัตราการเร่ง ไม่มีเคกนะอัตราการเร่งไหลลื่นนะครับ ค่า feedback ค่าชดเชยการทำงานของหัวฉีดดีสมบูรณ์ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เรากำลังถอดอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังถอดในตัวรถอยู่นะครับ ถอดในตัวรถอยู่นะครับซึ่งเป็นรถฟอร์ดนะครับนี่นะครับเป็นรถฟอร์ดนะครับเป็นรถฟอร์ดนะครับดูตานะครับดูตารถฟอร์ดนะครับ อันนี้หัวฉีด ที่พันที่เราดำเนินการซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ FC ส่งมาครับก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จนะครับเราก็จะ เราก็จะ มาทำคลิป อีกคลิปหนึ่งเพื่อให้ ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ คลิปนี้เราก็หยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ <coughs> ขออภัยขออภัย เอาโจ้เอาปิดพัดลมหน่อย สวัสดีสวัสดี สวัสดีแฟน Facebook YouTube กันอีกเช่นเคยครับ ก็เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับกับหัวฉีด Ford 2.2 ที่ FC ส่งมานะครับส่งมาทำการแก้ไขส่งมาทำการซ่อมทีนี้หัวเดิมติดรถนะครับหัวเดิมติดรถนะครับ เราไปดูหัวใหม่ครับ หัวใหม่ที่เราทำการซ่อมแก้ไขนะครับนี่ หัวที่1นะครับหัวที่2นะครับ หัวที่3หัวที่4นะครับเราก็จะ กำกับเลขไว้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทดสอบ การสตาร์ทเครื่องกันดูว่าเครื่องจะยิ่งนิ่มนวลมากน้อยแค่ไหนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เข้าโปรแกรมนะครับเข้าโปรแกรมเพื่อเข้าไปดูการทำงานของหัวฉีดกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับเมื่อเราดูโปรแกรมแล้วนะครับเราก็จะทำการทดลองขับนะครับในภาคสนามอีกครั้งหนึ่ง ว่าการขับขี่จะนิ่มนวลมากน้อยแค่ไหนนะครับการขับขี่จะ มีเสียงไหมนะครับ เสียงเงียบไหมนะครับ โอเคขอทีมงาน สตาร์ทเครื่องยนต์ดูหน่อย ตอนนี้เราก็สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันเลย เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะให้ทีมงานเข้าโปรแกรมเข้าไปดูนะครับ ว่ามัน การทำงานของหัวฉีดเนี่ยมันจะค่าชดเชยตัวเลขมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ในหัวฉีดชุดนี้เราก็ทำการเปลี่ยนชุดวาล์วใหม่นะครับทำการเปลี่ยน ตัว นมหนูหัวฉีดใหม่นั่นก็คือนมหนูฉีดน้ำมันใหม่นะครับพร้อมกับทำการปรับตั้ง reset ค่าใหม่ นะครับ ตามขั้นตอน การซ่อมของทาง ทีมงานเรานะครับ เครื่องเสียงเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับลำดับต่อไปเราก็จะไปทำการดูค่าโปรแกรมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ค่าชดเชยการทำงานของหัวฉีดก็จะอยู่ประมาณ0จุดนะครับ0จุดนะครับ 1.0 นะครับ 1.1 นะครับ 0.9 0.9 0.9 นะครับก็ถือว่า ปกติ ดีทุกสูบดีทุกหัวนะครับ สิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญคือในขณะการซ่อมแก้ไขของเรานะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จนะครับเราไม่ต้องไปทำการ learning ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็การทำงานของหัวฉีดก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูอัตราการเร่งกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองเร่งนะครับ ว่าเสียงเครื่องมันจะกระพือไหมเสียงเครื่องจะมีการเคกไหมในขณะ เร่งตัวเปล่านะครับเร่งยังเรายังไม่ได้ขับไปทดลองขับนะครับ ไปลองเร่งให้ดู นะครับเราสามารถฟันธงการันตีได้นะครับว่า เราไม่ต้องไป learning นะครับเราไม่ต้องไปลงโปรแกรมอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าเสร็จสรรพสมบูรณ์นะครับ ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นในหัวฉีดชุดนี้นะครับในหัวฉีดชุดนี้ ในส่วนที่เราใช้เครื่องวัดนะครับในส่วนที่เราใช้เครื่องวัดในส่วนของเราใช้เครื่องวัดค่าคอยต่างๆนะครับ มีตัวคอยค่าคอยเสื่อม3ตัวนะครับ3หัวนะครับ ค่าโอห์มคอยเสื่อมนะครับแต่เราก็ สามารถฟันธงการันตีได้เมื่อเรานำมาซ่อมใหม่โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนในส่วนของตัวคอยนะครับไม่โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนในส่วนของ ชุดคอย ของหัวฉีดนะครับ ดังนั้นเราฟันธงการันตีได้นะครับโอเคสวัสดีครับ มานะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งหลังจากที่เราทำการทดสอบในขณะที่รถตัวเปล่าแล้วนะครับเร่งเครื่องตัวเปล่าแล้วนะครับเราก็จะไปทำการทดลองขับ ด้วยตัวรถจริงในภาคสนามนะครับ ว่ามันจะมีอาการเคกไหมนะครับเสียงเครื่องมันลื่นไหมนะครับ นะครับเสียงเครื่องมันลื่นไหมนะครับเร่งการเร่งรอบมันสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันดูเลยนะครับ กับรถฟอร์ดนะครับ 2.2 นะครับ ทดสอบหลังจากที่เราซ่อมหัวฉีดนะครับเราก็จะ ใส่ในรถจริงครับ อัตราการเร่งเบานะครับ อัตราการเร่งเบาเร่งลื่นดีนะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสับสมบูรณ์นะครับ อัตราการเร่งสมบูรณ์นะครับไม่มีกระพือนะครับ ไม่มีดังคอกแคกๆนะครับไม่มีเคกนะครับ กับการซ่อมหัวฉีดฟอร์ด 2.2 นะครับ จากทาง ทีมงานป.เจริญยนต์ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ 0844036814 นะครับ 0880350614 นะครับ สวัสดีครับ นะครับหลังจากผ่านการทดสอบทุกขั้นตอนแล้วนะครับหัวฉีดฟอร์ด 2.2 ก็เตรียมส่งกลับจับเข้าล่างนะครับฟันธงการันตีแน่นอนนะครับเมกาไม่มี Data ไม่ต้องนะครับ กับสูตรลับ คัมภีร์ลี้ลับนะครับเหล็กแท่งเดียวเสียวทั้งวงการโอเคสวัสดีครับ